มาแล้วเจ้าค่ะคุณพี่ สังขยาใบเตยข้าไปร่ำเรียนจากแม่มะลิมานะเจ้าค่ะ สูตรดัดแปลงมาจากขนมของฝรั่งข้าใช้ใบเตยล้างสะอาด คั้นน้ำใบเตยกับน้ำกะทิ ผสมเข้ากันกับไข่แดง ตั้งไฟอ่อนเคี่ยวจนได้เป็นสังขยาเลยเจ้าค่ะ
หูย
สมัยเนี้ยเขาไม่ต้องทำสังขยาใบเตยให้ยุ่งยากแบบนี้แล้วนะอเจ้า เอานี่ไป สิ่งนี้คืออะไรหรือซินโนวาสังขยาใบเตยสำเร็จรูป สกัดจากใบเตยและกะทิธรรมชาติ วิธีทำก็ง่ายมาก อเจ้าแค่ใช้ผงสังขยาใบเตย ละลายน้ำร้อนคนให้เข้ากัน
แบบนี้หรืออเจ้า
อืม แบบนั้นแหละ ทีนี้ก็เติมนมข้นจืด แล้วคนให้เข้ากันอีกรอบนึง เท่านี้อเจ้าก็จะได้ enjoy กับสังขยาใบเตยแล้วล่ะ อืม รสชาติอร่อยเหมือนที่แม่มะลิสอนข้าเลย ข้าขอเอาไปฝากแม่มะลิก่อนนะ ทำง่ายเสียจริง <laughs>